ดาบ
อ่าสวัสดีท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม โอ เอ็น เอ็น Channel กับ แม็กมิงจีนะครับ
เหี้ยตก
ซึ่ง เขาโคตรเทพเลยครับ วันนี้ผม ผมก็โคตรกากครับ
เหี้ยพอแล้ว สวัสดีครับผมเมกินจีนะฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ไงวะ
เฮ้ยสลับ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 เนี่ย
กำ
ไปดีกว่า
เฮ้ยรอกูด้วย กู
มึงก็ใส่ปีกที่กูให้ไปสิครับ
ไหน เนี่ยเหรอ
อืม
ไหน ไม่มีเลย
มันก็จะมีช่องอยู่อ่ะ
หนึ่ง
น้องพี่มึงก็ใส่ตรงที่มี
โอ้ โอ้โอ้เย็ดเย็ดไว้ตรงไหน โอเคจ้า
ใส่แล้ว
เย้กูไปแล้วไปอยู่แล้ว อ้าว
ตก
อึบ อึบ
เงียบ เงียบเงียบ
ดิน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 เออ
ทำเป็นที่อะไรดิ
กูต้องการดิน กูต้องการดิน
เอ้ยมึงมาตรงนี้มึงอยากได้ตังค์เยอะๆป่ะ
ไม่รู้ เอ้ยดังตัง ต้นไม้ ตัดต้นไม้เล่นแม่งเฮ้ย
ใช่ไหม
นี่ของใครวะ
เอ๊ะ โอเว่นกูมีอะไรให้มึงอ่ะเอ้ยอะไรวะ
อะไร
อ๋อนาฬิกา
อะไรให้มึง
นาฬิกา อ่ะมึงกดมึงกดตรงที่มันจะ กดตรงที่มันจะมี inventory ดิ
อินโนเซรี่คืออะไรอ๋อกดแล้วทำไง
อ่ะมึงจะเห็นรูปดาบอยู่ใช่ป่ะดาบคู่อ่ะ
อืมเห็น
ให้มึงให้มึงกดที่มันเปลี่ยนรูปอ่ะกดกดที่รูปดาบแล้วมันจะเปลี่ยนรูป
ยังไงวะ ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ
รูปดาบรูปดาบกดยัง
เอ้ยปิดรูป
กดยัง เปลี่ยนรูปยัง
ยัง
กดที่รูปดาบมึงกดดีๆ
ยังไงยังไงก็
แล้วมันก็จะคำคนนี้ขึ้นมามึงกดดีๆมึงกด กดย้ำๆหน่อยเออ
ไม่มีเลยดิ
มึงกดกดกด ที่รูปดาบที่มันจะมีรูปเกาะสีนะครับ
อ้าวเหรอ
เออ
กำ
ที่มันจะมีสีสีอะไรเหี้ย
เจ้าสีเป็นสีอะไร
สีสีแดงเอ้ยสีเขียว
เออสีเขียวมันจะได้รู้ว่า คนไหนไปไกล จากที่ไหน
กดสีเขียวดิ
กดแล้วอะไร
กูเข้าไหม
ฮะกดเข้าดิหนึ่งหนึ่ง
มึงพูดว่าอะไรบ้าง
ฮะพูดว่าอะไร
มึงกดที่สีเขียวแล้วดาบมันจะเปลี่ยนรูปเป็นสีเขียวอะ
อืมก็ใช่ไง
เอาดาบมึงเปลี่ยนรูปเป็นสีเขียวแล้วเหรอ
อืม
อ่ะมึงคราวนี้มึงเห็นดาบรูปดาบข้างๆไหม
รูปดักข้างๆโอเคเห็นแล้ว ไง
อ่ะมึงกดเข้าไปตรงที่รูปดาบโอเค
ไม่ไม่
สะใจเว้ย
กำ
ท่านผู้ชมครับคนที่ดู โอ เอ็น เอ็น นะผมจะแกล้งไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะ ทุกคนไม่ต้องบอกแกล้งแกล้ง โอ เอ็น เอ็น ทำไมกูจะดู อ่ากูไม่สนใจนะพวกคนตีนนะ
เฮ้ยไอ้ห่า แม่งเฮ้ยอยา
โอเค
อย่าไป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 กูจะตัดต้นไม้ จะมืดแล้วเนี่ย
ป๊อกป๊อกอีพอละไอ้เหี้ย
อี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 
โอ้โห เราเหรอ
อีกำ อย่าเล่นดิ
กูเอา
เอาชีวิตรอดนะมึงเข้าใจไหม
มอบ อยากนะฉันจะมอบอาวุธบรรยายแน่ๆไหนวะมันไปเกิดไหนวะ
ก็ที่
เออมันไปเกิดรูนี้ที่กูจำได้อ่ะกูจะมอบอาวุธวิญญาณมึงเตรียมตัว ระวัง ไม่เอาเหรอ
อะไรวะ
อุ้ย มึงเอาใช่ปะ
อย่าอย่า
ตายนะเว้ยไอสัตว์
อุ้ยแม่งขุดดินได้ด้วยเออ
เป็นไรตาย
โดนเกย์ฆ่าตาย
เป็นไรวะ มึงโดนอะไรสีแดงๆใช่ป่ะ
เลเซอร์มึงอะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อืมเลเซอร์มึงอะ เออ
พอละพอละไม่เล่นละไม่เล่นละ
กำ
เดี๋ยวกูจะสร้างบ้านรอก็แล้วกันนะ
กูจะกุดกูจะอุดไอ้ดูไอ้รูนี่แม่ง หาเนย
ชิง เอานี่ไปโอเว่นเอานี่ไป
อะไร
คลิกแล้วมันก็กดคลิกคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก็ได้
ขวาไหน
กดดิ
เนี่ยเหรอ
อืม กดคลิกซ้ายดิคลิกซ้าย
คลิกซ้าย ไง
ไปที่รูปอันนี้เลื่อนเออเอาคืนมา
มันคือ มันคืออะไรเหรอ
นะมึงเอาของกูคืนมาก่อนไม่งั้นกูฆ่ามึงนะเว้ย
แล้วแล้วเอาทิ้งยังไงเนี่ยฮะ
อ่ะมึงกดเข้าไปที่ inventory ใช่ป่ะแล้วมึงก็จะเห็นรูปไอ้ที่กูให้มึงไปอ่ะมึงกดแล้วมึงก็เลื่อนออกมาจากที่มันเป็นช่องๆอ่ะแล้วมึงก็กดคลิกอะไรก็ได้แล้วมันก็จะออกมา เนี่ย โด โอเคโด
แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ห้าห้าวินาทีอะไรนะ ไปอีสุดไปอีสุด อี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 สุด
อุ้ยเหี้ยเจ็บเนอะอืม
เอ้ยโทษทีอย่าฆ่ากูเลย กูไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ค่ะ อ่ะเรามาขุดเหมืองกันเถอะโอเว่น
โอเค
โอเคนะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บไอ้เหี้ย
ด้านล่างมีท็อตอ่ะ เออกูขอทำท็อตก่อนทำไงวะ
มีท็อตปะล่ะ
เฮ้ยโต๊ะครับ
มีท็อต
โต๊ะครับโต๊ะครับ กูต้องการโต๊ะครับขอต้นไม้ก่อน
ต้องการอะไรที่อะไร เนี่ยกูมีท็อตสีนี้อยู่อ่ะมึงเอาปะ
อ๋อไม่เป็นไร กูเกรงใจ
เอ้ถ้ากูเผลอ
เออ
มึงพูดโทษด้วยอ้าวมึงตายเหรอ
อนาถจัง มึงยิง
ตายเพราะซอมบี้โคตรอนาถ
มึงยิงเลเซอร์ใส่กูทำไมฮะ
กูไม่ได้ยิงมึงตายด้วยซอมบี้เห็นไหมไอ้สัตว์
รู้แล้วแต่มึงยิงตอนนั้นทำไมเออ
อุ้ย อุ้ยมึงเอาเหรอ
แค่อันเดียวเอง
ไป
อี
มึงเจอพลังนี่ทิ้งขี้แตกเลยนะกูบอกให้
อะไร
มันกำลังเข้าไปหาคุณแล้ว กำลังเข้าไปหาคุณแล้ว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 
เฮ้ย อย่าเออ
ตายโคตรแต่พอซอมบี้ตลอดเลยโคตรอนาถเลยเนี่ย
เออ
โคตรถึงโคตรอนาถมึงโดนนี่ทีเดียวมึงขี้แตกแล้วกูบอกให้ อย่าขี้แตกใช่ป่ะ สาม กูต้องบอกขอโทษกูอย่างนี้สาม สอง หนึ่ง
กูขอโทษ เออ
ไม่ทันละ
ศพเด้ง
เอาเถอะ เอ้ยกูมีเซิร์ฟอื่นให้มึงเล่นด้วยเป็นเซิร์ฟที่ใช้สู้กันอะ
อะไรใช้คู่กัน
เอาเปล่า
อะไรใช้คู่กัน เออกูขอตัดไม้ก่อนเถอะทำท่าทำบ้านนะมึงเข้าใจไหม
อุ้ยไอ้เหี้ยเจ็บไอ้เหี้ยเจ็บ
ไม่ต้องกัดตายแล้วเรามีไม้แล้ววู้
กูสับให้มึงนะเนี่ย
วู้
ตัดไม้ให้ก่อน
ทอดสีที่อะไรเนี่ย
เรียบร้อยแล้วกูตัดให้มึงตั้งเยอะเลยมึงมาเอาเลย
เอ้ยแล้วทำไมกูมีทอดสีนี้
สีเหลืองเหรอ
นี่ทำที่อะไรได้เนี่ย
ใช้ทำอะไรรู้ไหม
เพิ่มเลือด
อย่างไง
มันทำอะไรได้
เอ้ยมึงไม่เอากูขอไอ้เหี้ย
อะไรไม่เอาขอ
อันนี้ลงศพใครวะ
กูนี่แหละ
<laughs> ลงศพมึงอะ อยากมีลงศพไหม โอ้ยมึงอยากมีลงศพเพื่อนบ่าว
กูไม่รู้
กูต้องใช้กระสุนใหม่
หุ้ย วู้ ท็อตไม่ใช่ โอ้ยเหล็ก เฮ้ยอีห่าฮะฮะไม่เอากูไม่เอากูกูกด ทีเดียวแล้วขี้แตกเลย มึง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 เอ๊ะ หยุดเล่นสักทีดิฮะ
เพราะมันหนุก นะ มึงจะให้กูทำไงหรอไอสัตว์นรก
เอ อมึงอยู่ไหน
กูกำลังสู้กับกองทัพนอนนอนนอน
กำกำกำเออ ชิบหาย
ขี้แตกทั้งคู่เลยวะ
อ้าวเหรอ ขอไปเก็บลงศพมึงในนี้ลงศพมึงมีค่ามากอะกว่าจะฆ่าได้ ปักท็อตนั่นละ
จะตายเหรอ
อืมก็มึงจะตายอะชาติหนึ่ง
เอ๊ะ นี่ไม่ใช่ทำอะไรหรอวะ กูเห็นนะเนี่ยมันเป็นรูปปั้นอะไรไม่รู้อ่ะ
อะไร ไหนดูหน่อย
มาดู เนี่ยคล้ายๆลูกตาสีแดง
มาดูดิ
ลองกดคลิกซ้ายดูนะ อะไรวะ
กูรู้เว้ยคืออะไร
คืออะไรวะ
เรียกบอสไง
ที่จริงกูรู้ตั้งนานแล้วแต่กูขี้เกียจบอกมึง
กรรม
มึงขโมยตีกูไปเดี๋ยวกูออกแป๊บ มึงเชิญเล่นคนเดียวไปก่อน
เออ
มึงหนีให้ได้แล้วกัน เดี๋ยวกูมา
อืม สร้างเซิร์ฟใหม่เหอะแม่งเซิร์ฟนี้มันเน่าแล้วเนี่ย มีคนเรียกบอส
งั้นไปเล่นเซิร์ฟใหม่กันป่ะมีเซิร์ฟอื่นอ่ะ
อืม เซิร์ฟใหม่นะไม่ใช่เซิร์ฟ เซิร์ฟสำหรับอาจจะเข้าใจไหมหุยตกเอ้ยหัวใจโด
นี่มึงเข้าไปที่หกหกจุด จุดเจ็ดหนึ่งจุดสองห้าสามจุดหนึ่งสอง
อะไรนะอะไรนะ
มึงเข้าตรงที่ ไอ พี address ยัง
ไอ พี เอส อะไรเข้าแล้ว
หกหก
หกหก
จุด
หกหกจุด
จุดอ่าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
จุดสองห้าสาม
จุดสองห้าสาม
จุดหนึ่งสอง
จุดหนึ่งสอง
accept
exit
มึงกด accept เข้าไป
อ้าว
แล้วมันก็จะถามมึงมึงก็มันก็เจ็ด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 นั่นแหละ
exit เจ็ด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  exiting เข้าไปเลย
มายัง
อ้าว มันกระตุกกระตุก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันกระตุกกระตุกแล้วมันก็ ไปเลยอะ
กูก็เหมือนกันไอ้เหี้ย
มันกระตุกกระตุกแล้วก็ไม่ให้เข้าอะ มันก็กลับมาหน้าเดิมอะ ไม่ได้อะไอ้เชา เอาจริงๆเหอะนะ เอ้ย กำ อีอีกำเลย ทีนี้ exit exit อีก ไม่ได้อะเอาจริงๆนะ ไม่ได้ สร้างสร้างเซิร์ฟไป มาตัวสร้างเอง
สร้าง
สร้างใหม่เลยเอาจริงๆ
อืม ไงดีอ่ะ อะไรเนี่ย ใครทักมาวะ อะไร พ่อมึงอะ
อะไร
เย็ดกูได้แล้วเว้ย
สร้างใหม่
มึงให้กูสร้างใหม่ที่อะไรเนี่ย กูจะเอาอันใหม่จริงๆเหรอ
อืมมันเก่าแม่งมาแหนบเน่าแล้วอะ เอาแบบ survival อะธรรมดา
กูขี้เกียจเล่นว่ะ Survival เนี่ย มึงเราไปเล่นอันใหม่กันป่ะไปเล่นเกมอื่นกันป่ะ
ไม่ไม่ไม่ดี
มึงบอกลารายการเลยดีไหม
บอกลารายการทำไมอัดแป๊บเดียวเอง กี่นาทีแล้วเนี่ย
เกี่ยว ย่า กดจังวะ